การ์ดอัพดาว10อันการ์ดอัพดาว10อันฮะ โอ้ยเสียดายเพชรโมโถตั้ง330เพชรแน่ รีมา10อันฮะทุกคนเนาะรีค่าอุปกรณ์มาฮะ ซึ่งอยากรู้ไหมว่าผมจะทำอะไรต่อจากนี้ นะก็ไปดูกันเลยฮะทุกคน
2,000 years later.
อันนี้ผมย่อยอุปกรณ์เพื่อเอาการ์ดอัพดาวเนี่ยมา10อันเนี่ย มีจุดประสงค์เพราะว่านี่นะฮะ <laughs> ตัวเดิมตัวดี นี่เนาะตอนทุกคนนี่เป็นไง ครั้งก่อนก็4ดาวใช่ไหม บูไฟเขาอยากได้อีอ่ะเขาบอกมาอย่างนี้นะใช่ไหมบูไฟใช่ไหม เห็นไหมดีมากบูไฟแบบนี้ ตอบดีแบบนี้ต้องให้รางวัลฮะทุกคน <laughs> มีความสุขในความทุกข์ของตัวเองแล้วก็ทำการอัพเลยนะฮะ5ดาวโอเคปะ เนี่ยแหละอัพจริงฮะทุกคนไม่ได้ยอนะโอเคเรียบร้อยฮะทุกคน5ดาวเรียบร้อยนะ เนาะในที่เราจะอัพหน้ากากหวานนะฮะทุกคนว่ามาใช้เดี๋ยวนี้1อันนะฮะ <laughs> แต่ว่าเรามาอัพบูไฟนะเพราะว่าเรารักบูไฟมากกว่านะ มีความสุขจังเลยโอ้ยมีความสุขจังเลย <laughs> ก็ถือว่าดีอะมั้งเพิ่ม HP มาเท่าไหร่นะเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูอ่ะ น่าจะประมาณนั้นแหละฮะทุกคนเนาะน่าจะ42,000ถึง52,000นะฮะโอเคเนาะ ต่อมันก็6ดาวสินะ ก็รอได้เลยนะฮะทุกคน บอกเลยว่า easy <laughs> อุปกรณ์ผมต้องไปหาอุปกรณ์ใหม่เนี่ยนี่ฮะทุกคนงั้นรอเอาบูไฟไปสู้ดูนะฮะ อยากรู้จริงเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะทุกคน <laughs> โอเคป่ะงั้นผมขอทำการจัดทีมมันก็ไปสู้เลยนะฮะ let's go โอเคทุกคนมาแล้วนะฮะ ทุกคนจำได้ไหมว่านี่ทีมใครนะ นี่ทีมใครนะคุณอันดับ3ใจผมใช่ไหม ผมอยากจะบอกเลยนะว่านับจากนี้ไปเขาจะเป็นกระสอบทรายให้ผมตลอดเลยนะฮะ เพื่อความนับถือเขาผมต้องทำแบบนี้นะ โอเคบาโจมตีใส่ด้วงนี่ไงล่ะ นี่สกิดหน่อย นี่โอ้โหโคตรเท่ยังไงก็ชอบครับทุกคนเพราะมันเท่จริงนะผมไม่ได้ยอเลยแต่อย่างใด <laughs> แย่ละนี่ speed เราช้ากว่านี่ มาบูไฟผมได้เวลาออกลงนะฮะทุกคนได้เวลาเฉิดฉายในงานนี้แล้วนะ มาบูไฟเปลวเพลิงบูไฟฮะเผาความชั่วร้ายนะฮะคิงเขาหน้าตายชั่วร้ายจังเลย นี่เงี้ยล่ะ1,800,000ฮะทุกคน ไม่ธรรมดาเนี่ยก็โดช็อปมาฮะทุกคน มาฟูบุกิจางพายุนรกฮะ นี่เงี้ยล่ะปิ้วปิ้วปิ้วโอ้1 ล้าน แรงอยู่นะเนี่ยมาลิลี่จาง5ต่อ <laughs> ติดสาหัสโอ้แน่นอนแน่นอนฮะทุกคนนะผมไม่เอาจริงนะ นี่ไงล่ะโอเคทุกคนคิงขอหายไปนะแต่ไม่หายหมดโอ้โหสะท้อนโอ้หายหมดเลยอ่ะเนี่ย เราเตะมาแล้วบูไฟอึดไว้เราสาปั้นมา5ดาวเชียวนะ อึดไว้บูไฟดีมากทำดีทำดี อึดไว้ไม่ตายเรียบร้อย <laughs> โอเคโอเคถือว่าอึดขึ้นนะ มั้งอ่ะมันอึดขึ้นเนาะทุกคนว่าอย่างนั้นใช่ไหมมันอึดขึ้นฮะทุกคน ใช่ทุกคนต้องว่าอย่างผมนะคนต้องพูดตามผมนะฮะว่ามันอึดขึ้นนะฮะนะ